ผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตพี่บุญรอดนะครับกับเพื่อนๆของเขานะครับ ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพวกเป็ดอี้เหลียงนะครับ พามาทักทายพี่บุญรอดสักหน่อยนะครับ กับ เป็ดน้อยนะครับมาดูการเจริญเติบโตของเป็ดอี้เหลียงที่ผมบอกว่าเขาโตไวนะครับของเรามีทั้งหมดเหลือ4ตัวนะครับ4ตัวเพราะว่าคราวที่แล้วนี่ออกมา น่าจะ20กว่าตัวนะครับแต่ผมขายไปหมดนะครับก็เตรียม ก็4ตัวนี้ก็จะเก็บไว้นะครับเลี้ยงไว้กินไข่บ้างนะครับ อาหารก็ให้กินมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ วันนี้ฝนตกหนักมากนะครับไฟดับนะครับ ไฟเพิ่งมาเมื่อกี้นี้นะครับไฟดับตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณ6 โมงครึ่งนะครับ ก็มาถ่ายคลิปให้ผู้ชมได้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับวันนี้มาอัปเดตพี่บุญรอดนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าถึงประวัติพี่บุญรอดนะครับก็คือห่านตัวนี้นะครับห่านตัวนี้นะครับก็มีตำหนินะครับก็คือว่าตอนเล็กๆนะครับ ตอนเล็กๆเขาถูกรังแกนะครับโดยเพื่อนห่านด้วยกันที่ออกคอกเดียวกันนะครับ ก็คือโดนจิกตรงคอนี้นะครับไหนพี่บุญรอดดูดิโอ้เนี่ยครับตรงนี้ครับ <laughs> ผมก็รักษานะครับพันคอทายานะครับป้อนข้าวป้อนน้ำนะครับจนเขาโตนะครับตอนนี้ก็อายุประมาณ2 ปีกว่าละน่าจะ2 ปีแล้วครับ อันนี้เมียเขานะครับผมหาเมียมาให้ใหม่นะครับพี่บุญรอด นี่ครับ ก็พี่บุญรอดนี่จะเสียงไม่มีนะครับเสียงเขาจะ ไม่แป้นๆเหมือนห่านทั่วไปนะครับก็จะเสียงแหบนะครับเพราะว่าคอเขามีปัญหานะครับก็เป็นห่านที่รู้เรื่องนะครับ คือเขาอยู่กับผมคือผมเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะครับเขาก็เลยคุ้นกับผมนะครับคือผมเดินเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาหานะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกนะครับเขาก็จะตอบนะครับบุญรอด รอด รอดมานี่เร็วมานี่ นะ <laughs> นี่ครับบุญรอดก็เป็นผู้คุมฝูงอยู่นี่ครับนี่ คือห่านตัวนี้เราขายไม่ได้นะเพราะว่าเขามีตำหนิผมก็เลยเลี้ยงไว้นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับเอาไว้ฝั่งนี้ตลอดนะครับก็มีบางครั้งที่ไปหาเพื่อนๆฝั่งนู้นบ้างนะครับ ฝั่งนี้ปกติแล้วผมจะเอาไว้ไก่หมดเลยนะครับแต่ว่า เป็ดพวกนี้มันเล็กกว่าฝั่งนู้นนะครับก็เลยผมเกรงว่าเขาจะกินไม่ทันผมก็เลยเอามาไว้ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มันก็กินทันไก่อยู่ครับเพราะไก่กินช้านะครับ เนี่ยเป็ดบาร์บารี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะครับ7ตัวบาร์บารี่7ตัวแล้วก็ปากเหลืองๆนี่เป็นเป็ดอี้เหลียงนะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับดูว่ามันกินไวมากนะเป็ดอี้เหลียงนี่คือแบบตะกะสุดๆนะครับกินไวกว่าพวกเลยนะครับ อันนี้คือ2ตัวที่ผมมาออกมาจาก ที่อนุบาลนะครับแล้ว2ตัวนี้ที่ออกมาก่อนนะครับเนี่ยครับเขาโตไวนะครับโตไวจริงๆครับเป็ดอี้เหลียงเนี่ย เดี๋ยวเราก็รอดูนะครับว่าจะมีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวตั้งแต่ที่ผมดูจากสายตาแล้ว2ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ2ตัวเนี่ย รอด บุญรอดนี่มันชอบจิกเจียวผมนะครับ <laughs> มันชอบมาเนี่ยมาชอบมาจิกไซส์นะครับเอาเลยนะมาพี่ก่อนเลย โอ้ ก็จะถ่ายพี่รอดลงบ่อยๆนะครับในตอนะครับใน TikTok เราก็จะ พูดคุยกันทุกวันนะครับแต่ขออภัยด้วยเมื่อวานผมเตรียมของนะครับเลยไม่ได้ไลฟ์นะครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับ 3 ทุ่มเช่นเคยนะครับ 3 ทุ่มโดยประมาณนะครับ อะไรนะ นะครับเขาก็ชอบจิกไซส์พวกนี้ห่านนะครับ เป็ดนี่ก็เวลากินอาหารเสร็จแล้วเขาก็จะลงน้ำนะครับไปแต่งตัวนะครับ พวกไก่เนี่ยถ้า รู้สึกมืดๆอย่างนี้แล้วเขาก็จะเข้าคอกแล้วครับเข้าเล้าแล้วครับ ไก่ต๊อกก็นอนแล้วนะครับนู่นนอนแล้ว เรามาอัปเดต น้องเป็ดนกเป็ดน้ำกันหน่อยนะครับนกเป็ดน้ำนี่ไปทุกที่นะครับไปทุกเล้านะครับตอนนี้นะครับ นี่ เขาบินไปได้นะเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับแบบบินแบบบังคับตัวเองแบบร่อนๆได้เลยนะครับ เนี่ยครับอันนี้อายุไม่ต่ำกว่า7 เดือนนะครับตัวนี้ครับถ้าใครดูตั้งแต่แรกๆนะครับที่ผมได้ไข่มาฟักนะครับก็จะเป็น ไข่ที่เขาไปนามานะครับแล้วก็เขาเจอมาเขาไม่รู้ว่าไข่อะไรนะครับเขามาให้ผม3 ฟองนะครับ3 หรือ 4 ฟองนี่แหละครับแต่มันออกมา3 ตัวนะครับ3 ตัวแล้วก็ เขาตายไปตัวนึงนะครับแล้วก็หายไปตัวนึงนะครับบินหนีนะครับ เหลือตัวนี้ตัวเดียวครับ ก็ไม่มีคู่นะครับแต่ว่าเขามีเพื่อนเยอะนะครับเพื่อนเขาอยู่ทุกที่นะครับในนี้ครับเขาจะออกมากินอาหารตรงนี้บ้างเข้าไปกินอาหารในนู่นบ้างนะครับ ข้างนอกนี่ก็จะเป็นพวกไก่แจ้นี่ไก่ป่าตัวนี้2 ตัวคู่กันแล้วก็มีครอสบิดนะครับครอสบิดเหลือฝั่งนี้ตัวนึงแล้วก็อยู่ฝั่งนู้นยังไม่ได้จับมานะครับ แล้วก็พวกไก่บ้านนะครับแล้วก็นู่นครับไวดอทนะครับนอนแล้ว มินิไวดอทนะครับแล้วก็ ไก่อยู่ข้างในอีกนะครับ มันจะเป็นเล้ารวมนะครับบริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ย้ายไก่มาไว้ตรงนี้ ให้หมดนะครับจากฝั่งนู้นนะครับน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 3-4 ตัวที่ยังจับไม่ได้นะครับแล้วก็พอเป็ดพวกนี้โตก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะ เอาสังกะสีนะครับไปล้อมข้างนอกให้หมดเลยนะครับให้มีพื้นที่กว้างๆนะครับให้เขาได้เดินกว้างๆนะครับ ให้เขาได้หากินเองบ้างนะครับ ก็สำหรับไก่แจ้อยู่ฝั่งนี้ครับ ลมนะครับช่วงนี้ลมสแลมปลิวหมดนะครับลมแรงครับ ตรงคอกเป็ดนะครับเราก็ได้ทำการรื้อถอนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการทำใหม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็มี งานทำนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นการทำกระชังน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะครับลงกระชังน้ำเอากระชังลงบ่อสระหน้าบ้านริมน้ำนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พี่บุญรอด รอด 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 เนี่ยครับเขาผิดปกติตรงนี้เสียงเขาจะไม่แป้นถ้าเมียเขาเนี่ยเสียงจะดังนะครับต้องปั้นปั้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้พี่บุญรอดออกไปกินหญ้าตรงนู้นบ้างนะครับเนี่ยในเนี้ยครับ ตรงนี้ก็ควายลุยเอ้ยงัวเข้าไปลุยเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ครับก็ปล่อยงัวมากินเพราะมันยาวนะครับ ก็พวกห่านเนี่ยเขาจะกินหญ้านะครับ พวกเป็ดเนี่ยจะไม่นอนในคอกนะครับเขาจะนอนแถวเนี้ยเนี่ยจับจองพื้นที่แล้วครับ <laughs> เริ่มนอนกันแล้วครับเริ่มจับจองพื้นที่นอนกันแล้ว พวกเป็ดอีเหลียงนี่โตไวจริงๆนะครับ มันจะชอบจิกไซส์นะครับเป็ดนะครับเนี่ย ครับเป็ดเนี่ย ห่านเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่รู้มันอันนี้อย่างเพราะอะไรนะครับ มันกินขี้ดินหรือเปล่า แต่เป็ดอี้เหลียงนี่มันจะร้อง แบบเป็ดไข่เลยนะครับร้องดังนะครับแต่เป็ดบาบารี่นี่ไม่ร้องนะครับไม่ร้องดังแบบเป็ดอี้เหลียงนะครับ อันนี้นี่กว้ากว้ากว้ากเลยนะครับ เอ้าไอ้นี่มีรูเข้าออกได้มันแอบไปกินข้าวข้างในด้วยนู่นเข้าไปแล้วนู่น ตัวเล็กๆนี่ทั้งหมด6-7 ตัวนะครับ7 ตัวชุด7ประจันบานนะครับ พวกเป็ดนี่เดี๋ยวผมก็จะแบ่งออกบ้างนะครับเป็ดบาบารี่เยอะเกินไปนะครับมันกินเยอะนะครับเป็ดนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมเลี้ยงเป็ดไข่นะครับประมาณ น่าจะ150ตัวนะครับตอนที่อยู่ฟาร์มเดิมนะครับ แล้วคราวนี้ประสบปัญหานะครับกับถ้าให้อาหารไปเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไข่เขาลดนะครับเขาค่อนข้างที่ตกใจแล้วก็จะหยุดไข่นะครับงูเหลือมมันเข้าบ่อยนะครับที่นู่นนะครับเพราะมันอยู่ใกล้ ใกล้แม่น้ำท่าจีนนะครับ งูเหลือมเข้าบ่อยคราวนี้ตกใจนะครับ แล้วก็ไม่ไข่แล้ว อาหารถ้าอาหารมันก็กินเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับเราขาดทุนนะครับก็ตอนย้ายมาเนี้ยเอามาแค่20ตัวนะครับแล้วก็แบ่งออกไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับวันนี้มาอัปเดตพี่บุญรอดให้ชมครับมาทำความรู้จักกับพี่บุญรอดนะครับก็เล่าประวัติให้ชมไปผมก็จะเลี้ยงไว้อย่างนี้ต่อไปนะครับสำหรับพี่บุญรอดก็เป็นห่านที่คุ้นเคยดีนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงบ่อยๆนะครับใน TikTok นะครับ เนี่ยเป็ดอี้เหลียงครับ4ตัวนะครับทั้งหมดฟาร์มเรามีนะครับ1 2 3 4เป็ดอี้เหลียงนี่ลักษณะเขาจะปากสีเหลืองนะครับปากสีเหลืองขาสีเหลืองนะครับถ้าบาบารี่เนี่ยปากสีชมพูนะครับตีนสีชมพูนะครับ ไก่เนี่ยเขาจะเริ่มนอนกันแล้วเนี่ยเห็นไหมครับตัวเล็กก็นอนละ เริ่มนอนกันละเริ่มเข้าคอกแล้วถ้าตะวันตกดินนะครับแต่ว่าพวกเป็ดเนี่ยมันจะนอนอยู่ข้างนอก เนี่ยฝนตกครับน้ำเยอะ ชุ่มชื้นกันไปหมดนะอยู่ตรงนี้ครับโอ้โห น้ำไหลออกไม่ทันแต่มันจะมีรูออกตรงนี้นะครับ ออกไปนอกนู่นครับ ผมก็ปล่อยให้เขากินหญ้าบ้างนะครับเนี่ยครับพวกเป็ดพวกเนี้ยก็กินหญ้าแล้วขนมันจะสวยนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยออกข้างนอกครับปล่อยออกข้างนอกแต่ว่าตอนนี้ กำลังหาคนช่วยนะครับ แต่ทุกวันนี้ลุงศักดิ์ก็มานะครับมาเป็นบางวันนะครับผมก็ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม แบบอันไหนทำได้ก็ทำไปนะครับอันไหนทำไม่ได้ก็รอคนมาช่วยนะครับ อย่างถ้าลงกระชังเนี่ยผมไม่กล้าลงคนเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวตะคริวกินแล้วจมน้ำนะครับ <laughs> แต่ผมว่ายน้ำเป็นนะครับแต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับต้องมีคนที่ช่วยดูให้หน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับมาอัปเดตนะครับพี่บุญรอดนะครับแล้วก็แก๊งเป็ดที่อยู่ฝั่งนี้นะครับมาอัปเดตเป็ดอี้เหลียงนะครับแล้วก็นกเป็ดน้ำนะครับนี่ครับ มาอัปเดตนกเป็ดน้ำให้ดูด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ดีนะครับเขาไม่ไปไหนแล้วครับผมคิดว่าเนี่ยขนาดเขาบินได้เขายังไม่หนีนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับ แต่ผมก็ปล่อยให้เขาอยู่ในเนี่ยครับถ้าเขากินอิ่มเขาคงไม่หนีออกไปนะครับ ทุกวันนี้ค่าอาหารก็เยอะเหลือเกินนะครับใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการ ช่วยเหลือเด็กๆนะครับ <laughs> วิมานดินนะครับก็ช่วยอุดหนุนเสื้อกับกางเกงนะครับ ใน การไลฟ์ในช่องไลฟ์สดได้นะครับ 3 ทุ่มของทุกวันนะครับช่อง TikTok นะครับอยู่ลิงก์ช่องอยู่ในรายละเอียดตรงใต้คลิปนะครับ ก็ ลดนะครับเอากางเกงเสื้อนะครับแล้วก็ชุดเด็กพวกเสื้อผ้านะครับมาลดราคานะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งทั้งหมดนะครับใครสนใจก็เข้าไปเลือกชมกันได้แล้วก็เข้าไปพูดคุยทักทายกันได้นะครับในช่องนะครับครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม จับจองพื้นที่แล้วครับนี่ครับนอนบนปูนนะครับ